คำเตือน คลิปนี้มีคำหยาบคายและไม่เหมาะสม โปรดใช้ระบบกินนี่ในการรับชม งั้นก็รับชมได้เลย
โอเค วันนี้ก็มาเจอกับผม TITLE เช่นเคยนะ ก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะ ที่ผมห่างหายไปนานมากนะ เพราะว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่เปิดเทอมแล้วนะ ก็ว่าจะทำคลิปประมาณช่วงสักเสาร์และอาทิตย์นะ ส่วนจันทร์กับศุกร์ก็ก็จะไว้เวลาในการเรียนนะ ช่วงนี้ก็เปิดเทอมมาก็งานเยอะเลยนะ โอเค ก็ช่วงนี้ก็เป็นวันเสาร์แล้ว ผมก็ได้เจอของเล่นของเล่นหนึ่งที่เพื่อนเอามานะ แต่ผมก็ขอยืมมาเรียบร้อยแล้วนะ ก็จะเป็นอุปกรณ์ที่ใครๆก็รู้จักนั่นแหละนะ ก็นี่กันเลย VR Box Mini นะ โอเคนี่นะ
Wow.
นี่คือจะเป็นกล้อง VR นะ จากของเพื่อนผม เห็นว่าไปซื้อจากตลาดหนึ่งนะ เป็นตลาดที่เขาขายของมือสองนะ แล้วเพื่อนผมก็สะดุดตาไปเจอตัวนี้ เป็นราคาประมาณ สามสิบบาทนะ อันนี้นะเป็น สามสิบบาทนะ ถ้าเป็นของรุ่นอื่นนะ ก็น่าจะแพงหน่อยนะ ก็ประมาณหลักร้อยนะ ก็เอ่อย้ายแป๊บหนึ่ง ของเยอะไปหน่อยนะ ช่วงเปิดเทอม ก็ว่าจะมาลองเล่นกล้อง VR กันนะ แต่ผมก็เคยเล่นแล้วนะนะ เคยเล่นแล้ว แต่ว่าก็อยากจะลองแบบเล่นอะไรที่แบบลุ้นระทึกนิดนึงนะ โอเค ก็เราจะใช้กล้องที่ผมถ่ายนี่นะ เอามาเล่นนะ แล้วก็จะมาถ่ายอัดหน้าจอด้วย โอเค ก็เพื่อไม่ให้เสียนาฬิกา ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด sub กดกระดิ่ง เพื่อให้เป็นกำลังใจในการทำคลิป และให้ฟีดของ YouTube นั้นได้ดูช่องใหม่ๆของผมผู้คนด้วยนะครับ โอเค ก็เราจะไปเริ่มเล่น VR กันเลย โอเค ก็ไปเริ่มกันเลยดีกว่า เมื่อกี้อยู่ตรงนี้ใช่ไหม เหมือนว่าจะมีอะไรเหรอ โอเค เหมือนน่าจะมีอะไรสักอย่างนะ โอเค
逃げるんだ。
เดี๋ยวนี่นี่ไปกันเถอะ
ナオト。
นาโอโตะคุง
逃げるんだ、リア。
เดี๋ยวเข้า ออกไปจากที่ โอเค
こんにちは。
มาดิ โอ้โห
いくつかテストしたいことがあるんだけど、協力してもらえるかな。
ว้าว โอเค อาจจะมีภาษาไทยด้วยนะ เออเออเออ
よかったら
ถ้าไม่รังเกียจจะบอกได้ไหม
教えてくれないかな。
ไม่เป็นไร ไปสอบถามได้เลย อืม
ん、
อืม เกิดอะไรขึ้นเหรอ
どうかした？
人が
มีคน
いる。
อยู่ที่
大丈夫。
ไม่เป็นไร
まだ知り合ったばかりだものね。
ฉันว่ายังไม่รู้จักพอนะ
また来るよ。
ไว้ใช่ไว้ฉันกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะ โอเค ไม่กี่วันต่อมา อืม
収容室に入り次第、すべての監視カメラと通信を停止するわ。
อ่า รู้สึกมึนหัวแล้วสิ หันไปหันมาเร็วๆ
何かあったら緊急通信を使って。
เนี่ยมันจะมีข้อดีข้อเสียการเล่นนั่นนะ
了解。
เราก็ไม่ค่อยชินกันด้วยนะ
ごめんなさい。
ขอโทษ ฉันขอโทษ อืม ขอโทษอะไร
この
เอ่อเธอสามารถทำให้อ่อนลงในการจีบผู้ชายเมื่อคุ้นกับที่พวกเขามากขึ้นหรือไม่นะ
男性の精神に影響を与える君の能力は、親しくなると弱まっていくのかな？
เอามองแล้วมองแล้ว
わざと誘惑してるって言いたいの？
ฉันบอกว่าฉันน่ะล่อคุณโดยเจตนา ทำไมถึงรู้จักฉัน
親しくないから。私がサキュバスだから。
ฉันทำไมฉันถึงเป็นซัคคิวบัส
そういう意味じゃないよ。
ฉันไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้น
ごめんなさい。
ขอโทษนะคะ
もう休みたいの。
ตอนนี้กลับไปก่อน ฉันยังต้องการพักผ่อน หนึ่งเดือนต่อมา อืม เริ่มเริ่มแล้วเริ่มแล้ว อืม
今のは何？
นั่นคืออะไรอ่ะ
えっとね、
ฉันพบว่าฉันต้องจัดการกับวัตถุด้วยจินตนานุภาพฉันคิดว่ามันจะต้องเป็นไคโซไคเนซิสนะนะ
最近物を動かせることに気づいたの。念力みたいな感じかな。
どのくらい、
คุณเก่งเหรอ
どのくらい重たいものまで動かせるのかな。
จะไปเก่งอยู่กันเลยวันไหน
ナオトくん、
นาโตะคุงอย่าตกใจไปชี่
そんなに驚かないでよ。
驚くに決まってるよ。
ต้องเป็นสิ่งที่อาจที่ส่งผล
リアの収容クラスにも影響する可能性がある。
ที่เรื่องของคุณได้นะ
さっき見たでしょ？
ฉันว่าสามารถเล่นมายากลเล็กๆน้อยๆได้มากที่สุดเท่านั้นนะ
インチキレベルよ。
ไม่กี่วันต่อมา
今日は何をしたい？
วันนี้คุณจะทำอะไรดีอ่ะ
今日は
วันนี้ อยากจะเล่นกับคุณน่ะ
あなたと遊びたいな。
อุ้ยตายแล้ว เอ๊ะ อย่าบอกเลยนะว่าฉันไม่กัดหรอก
固くならないでよ。
อือหือ
大丈夫。
ไม่เป็นไรหรอกนะ
今日は
มันมันหมายถึงฉันอยากเล่นในวิดีโอเกมไงล่ะ
ゲームをしたいわ。
なんだって？
ที่
何
ฉันดูเลยผิดหวังหรือไง
ぼーっとしてんのよ。ちゃんと聞いてる？
คุณกำลังฟังฉันไหมเนี่ย โอเค เราต้องหันช้าๆนะ โอเค หันช้าๆ
最近
หันเร็วไปมันเริ่มสุกสึกอาเจียนแล้ว
研究は順調？
เรื่องส่งเสริมเป็นไงบ้าง
リアは随分信頼してくれるようになったよ。
VR ไว้ใจมากฉันนะ ไว้ใจฉันมากนะ นั่นก็เป็นสิ่งที่ดีแล้ว
それならよかったわ。
どうした？
ทำไมคุณถามงั้นล่ะ
何か問題でもあったの？
มีปัญหาอะไรหรือเปล่า
最近
มีการหาความขัดแย้งระหว่างไม่เกี่ยวกับของกัสซัสคิวบัส
不安定な収容オブジェクトがいくつかあって面倒だけど大丈夫よ。
อาจจะเป็นปัญหา อาจจะต้องแก้ไขปัญหา
気にしないで。
แต่ไม่ต้องเกี่ยว แต่ไม่ต้องห่วงหรอกเออ โอเค
リア、
เดีย
逃げるんだ。
คุณต้องหนีไปจากที่นี่ซะ
ナオト
นาโตะคุง
くん。
รีบหนีไปเถอะ
逃げるんだ、リア。
พวกเขากำลังสงสัยตัวคุณแล้วล่ะ
僕が後悔しないうちに。
ก่อนที่เธอจะสงสัย
後悔した方がいいわ。
เออ
これが
แย่แล้ว
あなたの言う保護なの？
มันจะมีใครบ้าง
悪魔を保護してどうするのよ。
เธอจะปกป้องปีศาจงั้นเหรอ
リアが本当に悪魔なら、
ปีศาจจริงๆนะ
人間と悪魔は
ถึงจะเป็นปีศาจและมนุษย์ปีศาจจะไม่จำเป็นต้องเป็นศัตรูกันนี่
必ずしも敵同士ではないと彼女に伝えたい。
人類の敵になる覚悟ができているなら
เสียใจในการเป็นศัตรูมนุษยชาติ
死になさい。
คุณน่ะลงนรกซะ อื้อหือฉันโดนยิง อื้อหือดิจิตอลดิจิตอล slow motion อื้อหือโอ้โห เมียมาช่วยแล้ว
心配しないで、
ไม่ต้องห่วงนะนาโตะคุง
ナオトくん。大丈夫だから。
ทุกอย่างจะเรียบร้อยดี
あなたは
คุณจะสบายดีนะ
大丈夫。
โอ้โห
トくん、
นาโตะคุงนี่เป็นยาวิเศษแล้วโอ้
このポーションを試してみて。
ได้หนีไปแล้ว
あー。
เออฮึม
リア、
เดีย ยาวิเศษแล้วเป็นชนิดที่
魔界に来てさんかげつでもうひゃく種類は試したぞ。
ตั้งแต่เดือนที่ฉันมาถึงแดนปีศาจแล้วเนี่ย
これで最後。
นี่เป็นครั้งสุดท้ายนะ
とおかまえもそう言ったろ。
แต่ก็นี่สิบวันก่อนพวกสัตว์ประหลาดจะเอาอะไรไปจากฉันในโลกนี้น่ะ
魔界は僕をどうしたいんだよ。
私を研究してたみたいに、
ด้วยในการศึกษาแล้ว ฉันศึกษา
ナオトくんを研究するんだよ。
ฉันนาโตะคุง
研究が終わったらどうなるんだ？
จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อฉันเรียนจบอะ
私の戦利品だから、
ฉันจะเรียนจะสงครามของฉัน
もちろん私のものになるわ。
จะจะเป็นของฉันมีอะไรจะพูดใช่ไหม
どう？
อาจจะเป็นอาจจากอิทธิพลฉันจะได้มีฉันสามารถในเข้าในโลกได้
この顔のおかげで魔界に仲間入りできるのよ。
じゃあ
ใช่ ดังนั้น
これからは何て呼べばいいのかな。
ที่เรียกว่าอะไรดีล่ะ อ่านสุนัขอะไรครับเนี่ย
リア？兄かな。
Watch
女王
เรียกว่าพรานป่าบาท
様と呼びなさい。
อ๋อ นี่คือจบแล้วใช่ไหม